สวัสดีครับ
ผมอยู่กับรายการ Star Club Cross ครับผมตอนนี้น้องๆเดอะสตาร์9ของเราอยู่กันครบแต่วันนี้เรามาแข่งต่อไหมล่ะ1 2 3มา
ดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น
คอยดูพี่อ้นไว้
กลัวมากเลย
เป็นครั้งแรกของผมนะครับ
สนุกเลยแน่
ใน MV รับบทเป็น
รับบทเป็นคิวปิดค่ะ จะชอบกันหรือเปล่าเนี่ย ดีดซะเลยอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะดีดใครในนี้บ้าง ดีดให้นิสัยดีขึ้นดีดให้
โอ้ยงั้น
คิดว่าทำไมเขาถึงตั้งเพลงเหนือเหตุผลให้ดิว
มาจากชีวิตจริง
ทำไม
ยังไง
เป็นคนแบบเกินๆนิดนึง
คนชื่อดิวเป็นอย่างนี้ทุกคนหรือเปล่า
ผมเริ่มคิดแล้วล่ะ
One two three
เจอคนเนี้ยฟินเลย
บอกตรงรักจุงพี่ว่าอันเนี้ยเซนเขินจริง เฮ้ย